เริ่มเรื่องก็ อยากจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้แบบเจอผีโบ๊ะบ๊ะอะไรอย่างนี้ขนาดนั้นหรือแบบแค่อยากจะลองแชร์ประสบการณ์เรื่องแปลกๆแล้วกันแล้วก็ให้คนฟังลองคิดวิเคราะห์ดูว่ามันเป็นเพราะอะไรมันเกิดจากอะไรเนี่ย
อืม อืม อืม
โอเคครับผม ต้องบอกเลยว่าตัวผมเนี่ย ช่วงที่ว่ารดปี3ก่อนวันเข้าค่ายเนี่ย วันคือวันที่โรงเรียนผมอ่ะจะไปเข้าค่ายกันที่ค่ายหนึ่งที่ภาคอีสานแล้วกัน
อืม
คือวันนั้นอ่ะมันตรงกับช่วงวันที่ผมจะต้องสอบพอดี ผมก็เลยไปขอยื่นเรื่องกับทางโรงเรียนว่าผมไม่เข้ากับผัดโรงเรียนได้ไหมผมขอไปเข้ากับผัดโรงเรียนอื่น เพื่อที่ว่าวันสอบอ่ะเราจะได้สามารถไปสอบได้
อืม
สอบที่ว่ามันคือสอบเข้ามหาลัยครับที่เราต้องไปสอบตามต่างจังหวัดอะไรพวกเนี้ย
อืมอืมอืม
ใช่ครับผมก็เลยได้ไปเข้ากับผัดโรงเรียนอื่น คราวเนี้ยพอผมไปเข้ากับผัดโรงเรียนอื่นอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือ กลุ่มพวกผมที่ทำเรื่องกันเนี่ยมันมีกันอยู่ไม่กี่คนมันเลยกลายเป็นชนกลุ่มน้อยก็ว่าได้
คือ เราไปเฉพาะคือเพื่อนมีเพื่อนเรากลุ่มหนึ่งเข้าไปอยู่กับ
ใช่
โรงเรียนอื่นว่างั้นเถอะก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นชนกลุ่มน้อยในโรงเรียนอื่นที่เราอาจจะไม่รู้จัก
ใช่ใช่ ใช่ครับ ก็แบบว่าเวลาเรา ต่อแถวกันเขาก็จะเรียงกันเป็นโรงเรียนนี้โรงเรียนนี้โรงเรียนนี้พอเขาบอกโรงเรียนผมแถวมันก็จะสั้นตึ๊ดๆแค่เนี้ย
อืมอืมอืม อืมอืม
เพราะว่าเราไปกันไม่กี่คน แล้วคราวเนี้ยด้วยความที่ทหารเขามองว่าไอ้พวกเนี้ยแถวมันสั้นนิดเดียวมันดูไม่เป็นระเบียบเขาก็เลยให้พวกผมอ่ะไปทำความสะอาดไปกวาดไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแทนบอกว่าไม่ต้องไปเข้าแถวหรอกพวกมึงไป ทำความสะอาดซะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไล่พวกผมไปทำความสะอาดแล้วคราวเนี้ยมันก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือ
อืม
ตอนที่พวกผมทำความสะอาดอยู่อะมันเป็นช่วงพักเบรกผมก็เห็นทหารกลุ่มหนึ่งกำลังล้อมวงกันอยู่ ด้วยความที่ผมอยากรู้ผมก็เลยเดินเนียนๆไปแบบว่ากะไปอยากรู้ด้วยว่าเอ๊ะเขากำลังคุยอะไรกันอะไรเงี้ย
ไอ้คำว่าล้อมวงนี่หมายถึงว่า อยู่กันเยอะเหรอ
ใช่ใช่ครับเป็นทหารเป็นครูฝึกเป็นอะไรเงี้ยครับล้อมวงกันใหญ่ๆเลยอะไรเงี้ยผมก็เลย
อืม
เดินไปฟังว่าเขากำลังพูดอะไรสรุปว่าในวงนั้นอ่ะมีรดปี3คนหนึ่งที่อยู่กลางวงเลยเหมือนกำลังจะเล่าอะไรสักอย่างหนึ่งกลายเป็นว่าภาพที่เห็นคือมีรดปี3คนหนึ่งแล้วก็มีครูฝึกล้อมรอบอยู่
อ้าว
ผมก็เลยไปฟังดูสรุปเรื่องที่เขาเล่าเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาอ่ะเป็นผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุรถทัวร์ตก หน้าผา ตกเขาอะครับ ที่เป็นรถทัวร์จากภาคอีสานที่จะไป ภาคตืดโอเคผมเซ็นเซอร์ไว้แล้วกันคือเรื่องนี้มันเป็นข่าวใหญ่มากเพราะว่าคนเสียชีวิตเรียกว่า
อืมอืม
เกือบยกคันเลยมีคนรอดชีวิตอยู่แค่ประมาณ3-4คนแต่ถึงรอดชีวิตจากตรงนั้นอ่ะก็มาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแต่คือคนเนี้ยเขาบอกว่าเขาคือคนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้นโดยที่เขาอ่ะบาดเจ็บแค่คอเคล็ดเฉยๆใช่
อืม คอเคล็ดไม่มีแผลเลย
ไม่มีแผลเลย
แต่ส่วนใหญ่จะเสียชีวิต
ใช่ครับบางคนแบบได้ยินว่าแบบตับพังเครื่องในพังอะไร
อ๋อ
อะไร
กระแทกเนอะแรงกระแทกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
แล้วทีนี้เขากำลัง นั่งเล่าให้ครูฝึกฟัง
ใช่ครับว่าเขารอดมาได้ยังไง
อ๋อครูฝึกก็เลยสนใจที่จะไปนั่งฟังกัน
ใน ใช่ครับผมในเหตุการณ์นั้นผมก็เลยไปฟังด้วยเขาเล่าให้ฟังว่าคือวันที่มันเกิดเหตุเนี่ยคือเขาเห็นเลยว่าคนที่เสียชีวิตอะมีแม้กระทั่งแบบพระเด็กผู้หญิงอะไรเงี้ยคือมีทุกเพศทุกวัยเลยแล้วสิ่งที่เขารอดมาได้เขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรแต่ว่าเขาเหมือนมีเซนส์หรือมีลางที่บอกก่อนหน้านี้เขาบอกว่าย้อนกลับไป7
อืม อืม
วันที่ผ่านมาเนี่ย เขาฝันเขาฝันว่า ทุกๆวันเลยนะครับ7 วันก่อนที่จะเดินทางอะเขาฝันว่าเขาตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าบริเวณรอบๆตัวเขาอ่ะมีคนนอนเสียชีวิตเต็มไปหมดเลย
อ๋อนี่ฝันก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนั้น
ใช่ ใช่ครับตอนแรกเขาก็คิดว่าเขาฝันร้ายเฉยแต่คราวเนี้ยความฝันเนี่ยมันเกิดขึ้นกับเขา7 วัน1 2 3 4 5 6 7 วันก่อน
7 วันด้วยหมายถึงว่าฝันทั้งหมดติดติดกันเนี่ย
ใช่ใช่ติดกันเลยครับก่อนที่เขาจะเดินทางขึ้นรถทัวร์
โอ้
ใช่ มันเลยทำให้ช่วงเวลาที่รถทัวร์กำลังขับไปเนี่ยช่วงกลางคืนอ่ะเขาเกิดอาการนอนไม่หลับ เขาบอกว่าบรรยากาศตอนนั้นอ่ะตอนที่รถทัวร์กำลังขับขึ้นไปมันเป็นช่วงเวลากลางคืนเขาเห็นหมดเลยว่าทุกคนอ่ะนอนหลับสนิทกันหมดเลย
อืม อืมใช่
มีแต่เขาคนเดียวที่เขาไม่หลับเลย
เรา นึกภาพเวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดโดยรถทัวร์เนาะรถโดยสารเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
แอร์จะเย็นๆแล้วเขาจะแจกผ้าห่มทุกคนจะนอนหลับแบบว่า คือที่คนชอบเดินทางกลางคืนเพราะนี่แหละพอเช้าเราจะถึงที่หมายใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็จะนอนพักผ่อนไปด้วยอะไรด้วยแต่ทีนี้ น้องคนที่ เดินทางเนี่ยปรากฏว่าเขานอนไม่หลับเพราะเขาฝันร้ายมา7 วัน
ใช่
เป็นพี่พี่ก็คิดน่ะพี่เชื่อว่าหลายๆคนฟังอยู่ก็น่าจะแบบเฮ้ยคนเราจะฝันอะไรเหมือนเหมือนกันต้อง7 วันใช่ไหม
อืม
มันเหมือนจะบอกว่าลางบอกเหตุก็น่าจะใช่เหมือนเราฝันเห็นอะไรแปลกๆแต่มันฝันซ้ำๆเนี่ย ก็น่าคิดนะเป็นเราเราก็คิด
อืม ใช่ฮะแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นภาพกับที่เขาฝันก็คือเขา เห็นคนเสียชีวิตเต็มไปหมดเลยตอนที่รถมันตกลงข้างล่าง
อ๋อเหมือนถึงว่าพอเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยภาพที่เขาเห็น
ใช่
มันเหมือนที่เขาฝัน
ใช่ครับก็คือเห็นคนกระจัดกระจายออกจากรถทัวร์เต็มไปหมดเลย ก็คือคนเสียชีวิตเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมไปฟังมาแล้วคราวนี้ก็กลับมาสู่เรื่องของผม
อืมอืม
ที่ไปเจอค่ายนี้ต้องอธิบายลักษณะก่อนค่ายนี้ถูกตั้งอยู่บนเขาแล้วกันคือพอมันอยู่บนเขาอ่ะพื้นที่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นป่าแล้วบริเวณตรงลานฝึกมันก็จะเป็นลานโล่งๆที่เป็นลานดินก็จะมีอาคารศูนย์ฝึกอยู่เล็กๆน้อยๆจะไม่เชิงเรียกอาคารหรอกครับเรียกว่าเป็นเหมือนแบบ
อืม อืม
building ที่เขาสร้างมาเล็กๆสำหรับทหารครูฝึกอะไรเงี้ยให้ได้พักกันเฉยๆใช่ใช่ครับผม
อืม สำหรับเป็นแบบทำการว่างั้นเถอะอ่า
แล้วคราวเนี้ยผมก็ฝึกยุทธวิธีรบตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนพอเข้าสู่ช่วงตอนกลางคืนอย่างเงี้ยรดปี3เขาก็จะรู้ดีว่าทหารเขาก็จะทำการสุ่มจับฉลากอย่างเงี้ยให้แต่ละโรงเรียน
อืม
มา เฝ้าแต่ละจุดของค่ายเขาก็จะมีแต่ละจุดก็จะเป็นพวก
อืม
ทางเข้าค่ายก็มีตรงศูนย์ฝึกตรงตึกตรงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
คือแบ่งกันเข้าเวร
ใช่ใช่ครับผมแล้วคราวเนี้ยด้วยความที่โรงเรียนผมอะมันมีกันน้อยฉะนั้นจุดที่เฝ้ากันอะมันก็เลยมีคนเฝ้าน้อยเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วตอนนั้นอ่ะมันเป็นช่วงเวลาน่าจะสักประมาณ4-5 ทุ่มถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเขาให้ผมเฝ้าในช่วง4-5 ทุ่มเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่ง เออแล้วเขาก็แบ่งกันเฝ้าแล้วคราวนี้พอมันแบ่งปุ๊บผมอ่ะได้เฝ้ากับเพื่อนกลายเป็นว่าจุดที่ผมเฝ้าอ่ะมันมีคนเฝ้าแค่สองคน ก็คือตัวผมแล้วก็เพื่อน
โอ้สองคนเอง
ใช่ครับแค่สองคนแล้วคราวเนี้ยจุดที่ผมเฝ้าเนี่ย เขาสุ่มสถานที่ให้ผมเป็น ห้องน้ำห้องน้ำ
เฝ้าห้องน้ำ
ใช่ครับเฝ้าห้องน้ำต้องอธิบายลักษณะห้องน้ำก่อนว่าห้องน้ำ ลองนึกภาพเป็นห้องน้ำวัดที่มันเป็นประตูเรียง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 กัน
อ๋อนึกภาพออก
ใช่ใช่ครับเป็นประตูเรียงเรียงกันแล้วก็ข้างหน้ามันจะมี อ่างน้ำที่ทำมาจากปูนซีเมนต์เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อ่า
ใช่เวลาแบบนักศึกษาไปอาบน้ำเขาก็จะตัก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 น้ำตรงนั้นกันซะส่วนใหญ่แล้วต้องบอกว่าคือตัวห้องน้ำตัวเนี้ยมันจะถอยออกมาจากตรงลานฝึกประมาณนึง
อืมอืมอืม
เรียกได้ว่าถ้าเราเข้าห้องน้ำแล้วเราเดินจากห้องน้ำไปนิดนึงก็คือเข้าป่าไปเลย คิดสภาพเป็น
อืม
background ข้างหลังห้องน้ำก็คือป่าเลย
อืมอืม
อย่างนี้แล้วตรงจุดห้องน้ำอาจจะมีไฟอยู่แค่ดวงเดียวเท่านั้นเป็นไฟที่ต่อขึ้นมากับเสาเออเป็นหลอดไฟดวงเดียวไม่ใช่สปอตไลท์นะเป็นหลอดไฟธรรมดาเลยเออคราวเนี้ยพอจุดที่เฝ้าเนี่ยตำแหน่งที่ผมเฝ้าก็คือผมหันหลังให้กับตัวห้องน้ำแล้วส่วนเพื่อนผมหันหน้าเข้าห้องน้ำอยู่
อืม
ตอนที่เราเฝ้ากันเราก็คุยเล่นกันเสียงดังเลยเรียกว่าถ้าเกิดใช้คำว่าลั่นก็ลั่นป่าก็คือคุยกันเสียงดังเลยเพราะว่าเราคิดว่ายังไงครูฝึกก็ไม่ได้ยินเพราะว่าห้องน้ำมันปลีกวิเวกออกมาจากตรงศูนย์ฝึกพอสมควร
คิดว่าตรงที่เราอยู่นี่มันน่าจะ ค่อนข้างจะไม่มีใครมาสนใจเราหรอกนะ
ใช่ใช่ฮะ
เราจะทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นเป้าสนใจประมาณนี้
ใช่ครับก็ ใช่ฮะก็คุยคุยกันเสียงดังเลยสักพักหนึ่งพี่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ มีลมมีลมแรงๆอ่ะวูบใหญ่เลยแบบพัดแบบมันลมแรงมากคือช่วงนั้นอ่ะมันเป็นหน้าหนาว
อืม
แต่คราวเนี้ยคือลมมันพัดแรงอ่ะมันพัดเหมือนพัดออกมาจากทางป่าพี่เออมันพัดจนมันมีเสียงแบบประมาณแบบ
อืม
ประมาณขนาดเนี้ยเลยครับผมคือพัดใบไม้พัดกิ่งไม้จนมันมีเสียงเลยเออจากที่ผมคุยกันเสียงดังเนี้ยผมก็เออหยุด หยุดเออแล้วก็คุยกับเพื่อนเออลมแถวนี้มันลมแรงดีเนาะอะไรเงี้ยกำลังคุยกับเพื่อนสักพักหนึ่ง
อืม
ด้วยความที่ว่าผมมายืนอยู่หันหลังให้กับห้องน้ำซึ่งมันใกล้ตรงป่า เออผมก็เลยได้ยินเสียงของที่มันแทรกเข้ามากับลมอ่ะ
อืม
เป็นเสียงแบบ เป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้อ่ะเดี๋ยวผมจะลองทำตามดูมันจะเป็นเสียงประมาณแบบ อย่างเงี้ยครับ
แต่ทีนี้มันด้วยความที่ว่าเราบอกว่าเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้เนี่ยซึ่งแน่นอนอ่ะมันต่างจากเสียงลมที่เราได้ยินอยู่แล้ว
ใช่ ใช่มันแทรกเข้ามากับลมแต่ตอนนั้นอ่ะผมก็พยายามลองตั้งใจฟังว่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นเสียงลมหรือเปล่านะขนาดเรายังได้ยินเสียงลมแบบ
อืมอืม
มันก็เป็นไปได้ที่มันจะเป็นแบบเสียงของธรรมชาติอย่างเงี้ย
เออเหมือนเรามองว่าเอ๊ะความถี่มัน เราต้องมานั่งแยกเอ๊ะมันเสียงคนหรือมันเสียงลมกันแน่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเออผมก็เลยลองดูตั้งใจฟังอีกทีหนึ่งว่าเออถ้าเกิดว่ามันมาในความถี่อย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นเสียงธรรมชาติก็ได้อย่างเงี้ย
อืม
เออแต่คราวเนี้ยพอลองตั้งใจฟังดูอีกทีหนึ่งอ่ะ มันเป็นเสียงแบบสะอื้นแบบ
โอ้
อย่างเงี้ยออกมาจากเสียงออกมาจาก ทางป่าเหมือนแบบว่ามันลอยมาตามลมแหละ
นี่ เนี่ยตอนแรกที่เอิร์ธบอกว่าเสียงฮือไปอย่างเงี้ย พี่ยังมองว่าอาจจะเป็นเสียงลมก็ได้แต่พอเป็นสะอื้นแบบเป็นแบบเหมือนเป็นเฮือกแบบเป็นจังหวะอย่างเงี้ยโอ้ยนี่ไม่ใช่ลมแล้วล่ะพี่ว่าไม่ใช่แล้วนี่
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ผมตอนนั้นอ่ะผมก็เริ่มหน้าเสียผมก็เลยคุยกับเพื่อนเหมือนตะโกนกับเพื่อนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งที่มันหันหน้าเข้าห้องน้ำอะครับว่าเฮ้ยมึงได้ยินเสียงอะไรไหม เออเพื่อนมันก็ไม่ได้ยินนะผมก็เลย หรือว่าเราอยู่เออเราได้ยินคนเดียวเพราะว่าเราอยู่ใกล้ป่าผมก็เลยแต่ผมอ่ะไม่บอกเพื่อนนะผมอ่ะอยากให้มันไปลองได้ยินด้วยตัวเองผมก็เลยว่าเปลี่ยนตำแหน่งกันไหม
เราได้ยินคนเดียว อืม
มันก็อ้าวโอเคอะไรเงี้ยผมก็เลยเปลี่ยนตำแหน่งกลายเป็นว่าผมมาหันหน้าเข้าห้องน้ำ
อืม
แล้วเพื่อนอ่ะก็ไปยืนตำแหน่งผมก็คือหันหลังให้ห้องน้ำ
อืม
อ่ะแล้วคราวเนี้ย ลมมันก็พัดอีก พัดมาแรงเลยเออผมก็เลยถามเพื่อนว่าเฮ้ยได้ยินไหม มันก็ เหมือนทำท่าตั้งใจฟังบอกไม่เห็นได้ยินอะไรเลยผมก็เลยอ้าวทำไมเราได้ยิน
อืม
เออทำไมเราได้ยินแต่ก็คงคิดว่าอ้าวโอเคหูแว่วแหละมันก็คงไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยพยายามแบบตัดทุกสิ่งทุกอย่างไป
อืมอืม
เออสักพักหนึ่งพี่มันก็มีลมวูบแรงๆดอกใหญ่มาอีกทีหนึ่ง แล้วคือผมอะเห็นว่าตอนนี้ผมหันหน้าเข้าห้องน้ำใช่ไหมครับมันมี ประตูห้องน้ำห้องหนึ่งที่มันอยู่ข้างหน้าผมอะพอมันโดนลมพัดแรงๆตอนแรกมันปิดอยู่มันค่อยๆเปิดออกช้าๆแบบ
อืม
คือ ด้วยความที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรเก่าพอสมควรอะเออมันจะค่อยๆเปิดช้า
แหมนึกภาพตาม นึกออกเลยอะ
แล้วผมตอนนั้นอ่ะผม ไม่ได้เอะใจเลยที่ว่าเอ๊ะทำไมห้องน้ำมันเรียงกันหลายห้องน้ำทำไม
มันเปิดอยู่ห้องเดียว
มันเปิดห้องเดียวแล้วมันเป็นห้องที่อยู่ตรงหน้าผมอ่ะเหมือนเขาอยากให้ผมเห็นอะไรบางอย่างแต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะมันก็เปิดเอ๊ะออกช้าๆผมก็เลยแบบไปโฟกัสข้างในว่าข้างในมันมีอะไร
เออทำไมมันเปิดห้องเดียว
ใช่ใช่ฮะพอเปิดออกสักพักหนึ่งปุ๊บผมก็เห็นเป็นผ้าสีขาวๆนึกถึงผ้าสีขาวๆที่ผูกบนคือของห้องน้ำอะฮะมันยาวยาวลงมาอย่างเงี้ยฮะ
อุ้ย ผ้าเลยเหรอ
ใช่เป็นผ้าสีขาวๆอะผูกลงมาอย่างเงี้ยเออผมก็เลยว่าจะ ถามเพื่อนว่ากำลังจะตะโกนถามเพื่อนว่าเฮ้ยใครลืม ผ้าขนหนูวะ
อ๋อเรา
เออใช่ผมเข้าใจว่ามันคือผ้าขนหนู
เหมือนว่าคนมาอาบน้ำแล้วลืมเปล่า
ใช่ใช่ผมก็กำลังจะตะโกนว่าเฮ้ยมึงใครลืมผ้าขนหนูแค่พูดคำว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยกำลังจะตะโกนบอกเพื่อนนะเฮ้ยสักพักอ่ะไอ้ผ้าขาวๆอ่ะพี่มันค่อยๆแบบ หย่อนลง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 ช้าๆหย่อนลงอ่ะมันเลยทำให้จากที่ผมกำลังจะพูดว่าเฮ้ยกับเพื่อนอ่ะผมเลยชะงักแค่เฮ้ย
อ้าว แล้วก็มอง
ใช่แล้วเราก็โฟกัสว่าเฮ้ยทำไมมันหย่อนลงได้
มันหย่อนลงเออ
มันหย่อนลงจากเหมือนมันผูกอยู่ที่เขื่อหย่อนลงหย่อนลงหย่อนลง
แล้วมันยาวลงมาได้ยังไงอ่ะ
ใช่ใช่สักพักหนึ่งพอนั้นอ่ะเหมือนมีคนกระตุกผ้าขึ้นอ่ะพี่ฟึบแล้วประตูก็ปิดปึ้ง
โอ้โหอันนี้ถือว่าแบบ
คือแบบยัง
เจอจังมากนะเนี่ย
ใช่ยังขนลุกอยู่เลย ยังแบบ คือมันอาจจะแบบไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ห้องน้ำ เรานึกภาพว่าห้องน้ำถ้าเรามองภาพตามนะห้องน้ำเนี่ยในห้องน้ำจะมีขื่อ
ใช่ครับมีคือ
แล้วผ้ามันลงไปจากขื่อ
ใช่ฮะตอนแรกเหมือนผ้ามันอยู่ระดับแค่ประมาณเท่านี้แต่คราวนี้เหมือนมันเหมือนมีคนคิดสภาพผมลองคิดสภาพว่าแบบมีคนอยู่บนขื่อแล้วค่อยๆหย่อนผ้าลงหย่อนผ้า
แต่เราไม่เห็นตัวคนเลย
ไม่เห็นเลย
เห็นแต่ผ้า
ใช่เห็นแต่ผ้า
ผ้าที่มันห้อยอยู่ตอนแรก แล้วเราแต่มันก็แปลกตรงนี้ว่าไม่น่าจะให้ผ้าเช็ดตัวแล้วเพราะว่า
ใช่
พี่มองอันนี้ความคิดของพี่นะผ้าเช็ดตัวมันต้องห้อยอยู่กับที่แขวนนะ เนาะเหมือนเราเข้าห้องน้ำเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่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 ฮะ
ที่แขวนมันจะเป็นอาจจะเป็นตะปู ตอกไว้หรือจะเป็นที่เกาะไว้ซึ่งมันน่าจะอยู่ที่ประตูห้องน้ำแต่นี่มันห้อยลงมาจากขื่อ
ใช่ ใช่
นี่มันแปลกแล้วไม่คงไม่มีใครไปพาดผ้าเช็ดตัว
ใช่ผม
บนขื่อ
น้องเออมันผมว่า
เออมันไม่ใช่ละมันต้องแบบเฮ้ยมันผูกแล้วตอนแรกมันอยู่แค่เนี้ยแล้วมันค่อยๆหย่อนลงมาเฮ้ยมันหย่อนลงมามันยาวเราจะบอกว่ามันยาวขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นั่นสิ แล้วทีนี้ถ้ามองไปเนี่ยถ้าจะมีคนอยู่เราต้องเห็นแน่ๆแหละว่าในระยะแบบนั้นถ้าเห็นผ้าห้อยอยู่ผูกอยู่
อืม ใช่ครับ
มันต้องเห็นคนถ้ามีคนอยู่ตรงขื่อต้องเห็นคนแต่ไม่เห็นคนแต่เป็นผ้าแล้วผ้าอยู่ผ้ามัน ค่อยๆลงมาโอ้โหนี่อันนี้จังอันนี้ถือว่าจังนะ
ใช่ค่อยๆลงมา แล้วนั่นแหละครับแล้วคราวเนี้ยที่มันตกใจคือเหมือนคนกระตุกผ้าแล้วจากผ้าที่มันหย่อนอ่ะมันก็ขึ้นฟึบขึ้นอย่างเงี้ย
อุ้ย
ขึ้นฟึบแล้วประตูมันก็ปิดปึ๊ก
ปึ้ง
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะเหมือนเขามาโชว์แบบให้ผมดูใช่แล้วเขาก็ปิดกลับเลยอ่ะ
เหมือนให้เห็น แล้วก็เหมือนทุกอย่างก็เงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเพื่อนเขาไม่เห็นด้วย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่เพื่อนก็อะไรเป็นอะไรแบบ
เหมือนเรา เผื่อเพื่อนได้ยินว่าเราตะโกนเรียกเพื่อนเฮ้ยอยู่แล้วเราก็เงียบไปเพื่อนแล้วเพื่อนถามไหมว่าอะไรอะไรเงี้ย
ใช่ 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 ตอนนั้นอ่ะเพื่อนก็ถามอยู่ว่าแบบมึงเห็นอะไรแต่ผมอ่ะไม่กล้าเล่าเพราะว่า ผมรู้ว่าถ้าเล่าอ่ะมันกลัวแน่นอนเพราะมันอ่ะอยู่ใกล้ที่สุด มันหันหลังให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมกลัวว่าเออเดี๋ยวถ้าเกิดมัน
อืม
กลัวขึ้นมาแล้วเราจะเสียงานโดนทำโทษโดนอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบ ไม่เล่าผมก็เลยเออเออไม่มีอะไรไม่มีอะไรผมก็นั่งก้มหน้าก้มตารอที่เขาจะมาเปลี่ยนเวรเลย
โอ้ถือว่าโอ้แค่นี้ก็ขนลุกแล้วแหละพี่ว่านะถึงไม่ต้องเห็นเขาเป็นตัวนะแค่เห็นแบบว่า เห็นลักษณะอย่างนี้มันก็ผิดปกติแล้วซึ่งอย่างที่พี่บอกว่าบางทีเราเห็นเนี่ย เราอธิบายไม่ได้ทางวิทยาศาสตร์ว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงวะเจอลักษณะเอ้าอยู่ๆมีผ้ามัดอยู่ตรงนั้นแล้วมันยาวลงมาแล้วมีเหมือนมีคนกระตุกขึ้นฟึบแล้วประตูห้องน้ำปิดมันแปลกตั้งแต่ลมพัดแล้วประตูห้องน้ำเปิดแค่ห้องเดียวแล้วแหละใช่ไหม
ใช่
เอาถ้ามันแรงลมแรงอ่ะทำไมมันมีห้องอื่น
ใช่ห้องอื่นมันไม่เปิดเลยมันเปิดเฉพาะห้องที่อยู่ตรงหน้าผมที่ผมสลับตำแหน่งกับเพื่อน
ไม่มี ไม่เปิดเลย อ่า
เออแล้วคราวเนี้ยผมก็เลยลองมานั่งคิดดูเอ้ยคิดเหมือนพี่ว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะเป็นผ้าขนหนูนะพอเรามาย้อนความคิดดูอีกทีนึงอ่ะผมก็เอ๊ะมันเรียกว่าผ้าอะไรนะผ้าอะไรนะ
อืม
พอลองคิดดูเอ๊ะผ้านะมันเรียกว่าผ้าอะไรวะ ก็เลยลอง
แต่มันเป็นผ้าไม่ใช่เชือกนะ
ใช่ใช่ครับมันเป็นผ้าพอสักพักหนึ่ง ลองถามเพื่อนดูเฮ้ยผ้าลักษณะแบบเนี้ยมันเป็นผ้าอะไรวะเพื่อนก็ไล่ชื่อผ้าผ้าอย่างนี้หรือเปล่าก็บอกไม่ใช่ผ้าอย่างนี้หรือเปล่าอย่างนี้สักพักเพื่อนบอกว่าผ้าดิบหรือเปล่า
เอาละ อย่านะ
ผมก็เลยเฮ้ยเป็นยังไงเพื่อนก็เปิดรูปให้ดู
ผ้าดิบที่อย่าบอกว่าผ้าดิบที่ใช้ห่อศพนะ
ผ้าดิบ มันคือผ้าดิบมันคือผ้าดิบพี่แล้วพอตอนช่วง
เอาแล้วไง
ช่วงกลางวันอย่างเงี้ยตอนที่ผมฝึกต่อเนาะแล้วก็ต้องฝึกต่อไม่รู้ว่าอะไรดลใจอยู่ดีๆครูฝึกพูดขึ้นมาว่า
อือฮึ
เนี่ยไอ้พวกนักศึกษารดปี 3เนี่ย ระวังไว้นะอย่าไปพูดจาเสียงดังโอกอากหรือพูดลบหลู่สถานที่แห่งนี้นะพวกมึงอ่ะรู้ไหมว่าที่แห่งเนี้ยมันเป็นที่อะไรผมก็เลยเออตั้งใจฟังดูแกบอกว่าที่แห่งเนี้ย
อืม
มันเรียกว่าอ่างล้างศพ
อุ้ย พี่เพิ่งเคยได้ยินนะพี่ก็ฟังเรื่องผีแล้วก็เรื่องผีมาหลายเรื่องนะ ขอคำขยายความคำที่น้องพูดถึงหน่อยน้องเอิร์ธบอกว่าอ่างล้างศพที่มันคือยังไงครับ
เออเขาบอกว่าตอนช่วงที่มันมีสงครามรบกันเนี่ยเวลาเขาเก็บศพมาเนี่ยเขาจะเอามาไว้ที่ตรงค่ายแห่งนี้แล้วเขาก็จะล้างทำความสะอาดผู้เสียชีวิตที่เลือด
อืม อ๋อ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 
ใช่ครับก่อนบางคนที่แบบว่าบางคนอ่ะอยู่ที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนเป็นที่พักศพอะครับที่พักรองรับศพที่มาจากที่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
หมายถึงว่าพอเกิดการรบกันขึ้นเนี่ยก็ลำเลียงศพมาที่นี่เพื่อมา
ใช่ ทำความสะอาดใช่
ชำระล้างทำความสะอาดล้างเลือดล้างอะไรแล้วก็ที่จะอาจจะแต่งตัวแล้วก็เอาศพใส่ลงแล้วก็นำกลับบ้าน
ใช่ครับใช่ครับเขาบอกว่าบางศพอย่างเงี้ยก็หาแบบหาญาติมารับไม่ได้อะไรเงี้ยเออเขาบอกว่าเมื่อก่อนนะเป็นที่ล้างศพเรียกว่ากระทั่งแบบ
ประมาณนั้น อืม
พื้นดินบริเวณนั้นนะเป็นสีแดงเลยอ่ะ
โอ
เออคือเต็มไปด้วยเลือดเต็มไปหมดเลยเพราะว่ามาจากคราบที่ล้างเลือดล้างอะไรเงี้ย
้ ล้างโอ้แล้วถึงกี่ศพ
ใช่เยอะเขาบอกว่าเยอะมาก
ถ้าเรามองถ้าน้องแต่บางคนน้องบางคนอาจจะเกิดไม่ทันก็ได้ถ้าเป็นพี่พี่จะเนี่ยที่น้องเอิร์ธพูดถึงว่าล้างศพจนตรงนั้นเนี่ยเลือดเนี่ยดินพื้นดินแถวนั้นเนี่ยเป็นแดงเป็นเหมือนเลือดมันเยอะมากใช่ไหม
ใช่
นึกถึงหนังเรื่องหนึ่งเลย Saving Private Ryan อะ
ยังไม่เคยดูเป็นไงฮะ
เกิดไม่ทันใช่ไหม
ใช่ใช่
มันเป็นฉากที่เขานอบางดีไงขึ้นหาดแล้วก็ยิงอ่ะมันเป็นชายหาดนะ
อืม โอ
แล้วทหารฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยขึ้นมาแล้วก็มีอีกฝั่งที่คอยยิงไม่ให้ขึ้นมา
้
แล้วตรงนั้นเป็นชายหาดเราคิดภาพว่าทหารที่โดนยิงแล้วตายจนน้ำทะเลที่มันซัดเข้ามา จนคลื่นมันแดงฉานทั้งชาย้หาดทั้งน้ำคงลักษณะอย่างนั้นคือเลือดมันเยอะ
อืม โอ
เหมือนอย่างน้องเอิร์ธบอกว่าล้างเป็นอ่างล้างศพแล้วพื้นที่แถวนั้นเนี่ยก็จะล้างเลือดอะเนาะมันก็จะทั้งเลือดที่จากศพทหารหลายๆศพมันก็จะเยอะมากแล้วก็จนกระทั่งมันไปถึงมันไปถึงดินใช่ไหมมันก็เป็นคราบเลือดเป็นอะไรคือเขาล้างทำความสะอาดนั่นเอง
ใช่ แดง อืม
นึกภาพเห็นช็อตนี้เลยขึ้นมาลอยขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่แต่ก็ขนลุกเลยก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะเราแบบเราไม่สำรวมกับสถานที่หรือเปล่าเราไปคุยกันเสียงดังแล้วมันอยู่บริเวณใกล้ป่าใกล้เขาถ้าเกิดสมมติเขามีสิ่งที่มองไม่เห็นเขาอยู่ที่นั่นด้วย
อ่า แล้วไอ้ตรงนั้นน่ะที่เป็นห้องน้ำพี่ถามหน่อยว่า กับตรงที่เป็นอ่างล้างศพมันใช่ที่เดียวกันกับห้องน้ำตรงนั้นหรือมันใกล้กันหรือมันยังไง
อันเนี้ยเขาไม่บอกสถานที่ว่าบริเวณตรงจุดไหน
อืม
แต่ตอนที่เขาพูดอะอารมณ์แบบว่าเหมือนนั่งแคมป์คุยกันแบบทหารคุยแล้วเขาก็ชี้ไปทางห้องน้ำอะเขาชี้ไปแบบแต่คือมันผมก็ไม่รู้ว่ามันคือจุดไหนหรอกแต่คือเขาเล่าไปแล้วเขาก็เนี่ยเออตรงนั้นอะเป็นอ่างล้างศพเขาชี้ไปแบบผ่านๆแต่คือทิศที่เขาชี้อะมันคือตรงแถวนั้นพอดี
ไม่รู้ว่าตรงไหนอ่าตรง อืม ตรงนั้น ตรงนั้น
ใช่ ก็
เออ
ก็เป็น
โอ้ยน่าคิดน่าคิด แล้วทีเนี้ยแล้วกับสิ่งที่เราเจอตอนแรกอ่ะพี่อะมองว่าไอ้ผ้าผืนนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนผ้าม่านที่มันห้อยลงมาไม่ใช่พอเรา พี่นึกในใจแล้วอย่านะอย่าบอกว่าได้ดิบนะผ้าดิบนะ พี่มองถึงผ้าห่อศพเลยนะ คิดไปถึงนั่นเลยแบบพอเอิร์ธพูดว่า มันคือผ้าดิบ
<laughs> ใช่ใช่
โอ้โห
มันคือผ้าดิบเลยผ้า
แล้วพอมาถึงตอนท้ายบอกว่ามันเป็นอ่างล้างศพเขาเรียกว่าอ่างล้างศพที่ว่าล้างศพทหารที่ไปรบแล้วตายแล้วมาล้างที่นี่แล้วก็เพื่อจะบรรจุลงแล้วก็แต่งตัวบรรจุลงเพื่อจะส่งกลับบ้าน
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห แน่นอนแหละเขาก็ต้องใช้ผ้าห่อศพอะเนาะ
ใช่
โอ้โห
อืม
โอ้อันนี้น่ากลัวนะพี่ว่าถ้าใครเจอแบบนี้แบบ โอ้โห
หายซ่าเลยก็คงแบบต้องสำรวมตัวเองพอสมควรเลยไปอยู่นู่น
เออเออ พี่ว่าน้องๆที่เคยมีประสบการณ์ในการที่เรียนรดแล้วได้ไปเข้าค่ายถ้ายิ่งโดยเฉพาะไปในที่ที่ไกลๆแล้วก็เป็นที่ที่ร่ำลือมีหลายๆพี่ว่าหลายๆค่ายเอาที่เป็นป่านะ
อืมใช่ใช่อะ
ก็จะมีเรื่องเล่าจากรุ่นสู่รุ่นอย่างนี้แหละแล้วถ้าเราเขาจะมีอาจจะครูฝึกอาจจะแบบเล่าให้ฟังเวลามานั่งแคมป์อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ว่ามันมีอะไรบ้างคือเพื่อจะเตือนสติให้เราปฏิบัติตัวอย่างเขาเรียกว่าอย่าไปลบหลู่หรือไปทำอะไรที่มันดูห่ามๆตามวัยรุ่นอะเนาะ
อืม
ไปอยู่กันเยอะๆมันก็บางทีก็สนุกอ่ะเนาะธรรมดาอาจจะทำอะไรที่มันทำให้เราเห็นอะไรแปลกๆก็ได้ใช่ไหม
ใช่อะ อื
อันนี้คือเรื่องทั้งหมดที่น้องเอิร์ธ นำมาเล่าในวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ก็พี่ว่าฟังแล้วโอ้โห หลอนหลอนใช้ได้เลยนะไอช็อตแบบช็อตที่แบบในห้องน้ำตรงนั้นน่ะ พี่ว่าโหใครเจออย่างนี้ก็ต้องสะดุ้งเหมือนกันอ่ะเรานึกภาพตามไปเป็นช็อตน้องเอิร์ธเล่าให้เห็นภาพแบบชัดเจนเลยว่า เออไปเข้าค่ายแล้วเจออะไรบ้างตรงไหนยังไงบรรยากาศเป็นยังไงเนี่ยถ้านึกภาพตามนะ มันจะนึกถึงภาพแบบว่าเราไปอยู่ในที่ที่แบบ มันเป็นป่าแล้ว
อืม
นะนึกภาพตามห้องน้ำอยู่ตรงนี้เข้าเวรกันตรงนี้แล้วดันมาเข้าเวรอะไรตรงห้องน้ำใช่ไหม
ใช่แล้วดันเป็นคนกลุ่มน้อยที่เฝ้าเวรแค่สองคนอะไรอย่างเงี้ยเป็นเออมากับเขาอีก
เออ เออถ้าไปเข้าเวรไปอยู่ตรงจุดประตูทางเข้าไปอยู่ตรงจุดอะไรต่างๆแล้วก็อยู่กันเป็นกลุ่มกลุ่มเป็นเขาเรียกเป็นกองอะเนาะเป็นกลุ่มเป็นอะไรเงี้ยหลายๆคนหกเจ็ดคนอะไรเงี้ยเออว่ากันไปนี่สองคนอยู่ตรงห้องน้ำแล้วข้างหลังเป็นป่า
ใช่ใช่ อืม ใช่
แล้วไอ้ดันที่ว่าเราก็คิดว่าไม่มีใครสนใจหรอกก็ตะโกนคุยกันเสียงดัง
ใช่
ในที่สุดก็เป็นเหตุให้มาเจอเรื่องแปลกๆที่อธิบายไม่ได้นั่นเองนะครับ